การที่สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนะครับมีการออกมาให้ใบรับรองเนี่ยทั้งผู้ประกอบการและผู้บริโภคเนี่ยครับจะได้มั่นใจว่าเราได้รับบริการแล้วก็สินค้าที่มีคุณภาพจากมืออาชีพโดยตรง
สวัสดีค่ะ พบกับแพรวหัสยาเช่นเคย และนี่คือรายการที่นี่มืออาชีพ รายการที่จะพาคุณไปทำความรู้จักกับมืออาชีพตัวจริงเสียงจริงค่ะ อยู่บรรยากาศแบบนี้นะ หลายคนอาจจะนึกถึงรสชาติอร่อยๆของกาแฟใช่ไหมคะ แพรวเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบรสชาติของกาแฟเหมือนกัน จะบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้เนี่ยสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเขามีการรับรองมืออาชีพบาริสต้าแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าร้านไหนผ่านการรับรองจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ รับรองได้เลยว่า คุณจะได้ลิ้มชิมรสกาแฟถ้วยโปรด จากการชงของบาริสต้าที่เป็นตัวจริง วันนี้นะคะ แพรวจะพาไปพบกับตัวจริงเสียงจริง มืออาชีพด้านบาริสต้าเขาคนนี้ค่ะเป็นคนที่ทำหน้าที่อบรมให้กับบุคคลที่จะเข้ามาทดสอบกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ จะเป็นใครไปพบเขาเลยค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านบาริสต้าอยู่กับเราแล้วนะคะ กับคุณเอิ้นศิวกร สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยอยากรู้ว่าคำว่าบาริสต้าเนี่ยจริงๆมันมันมาจากอะไรหรือว่ามันมีความหมายว่าอะไร
บาริสต้าเนี่ยจริงๆมีรากศัพท์มาจากคำว่าบาร์แมน บาร์แมนคือพนักงานชงเครื่องดื่มบริการเครื่องดื่ม
เป็น ที่บาร์
หลังเคาน์เตอร์ใช่ครับแต่คราวนี้เขาก็จะมีการแยกสายเนาะว่าอาจจะเป็นในส่วนของการทำค็อกเทลม็อกเทลเนี่ยเราก็จะเรียกว่าบาร์เทนเดอร์สายกาแฟเนี่ยเราก็จะเรียกว่าบาริสต้านั่นเอง
โอเค ค่ะ สิ่งที่บาริสต้าต้องทำเป็นต้องรู้ต้องเชี่ยวชาญคืออะไรบ้าง
แน่นอนครับก็บอกสายไปแล้วชัดเจนว่าเป็นสายกาแฟเนาะก็จะเป็นเครื่องดื่มที่เกี่ยวกับกาแฟครับเป็นหลักแล้วก็อาจจะมีการไปพัฒนานะครับต่อยอดในการผสมผสานกับการทำเครื่องดื่มที่เป็น
ค่ะ
refreshing หรือเป็นพวก sparkling เนี่ยครับเป็นม็อกเทลเพิ่มเติมก็ได้
อือฮึ ค่ะถ้าเกิดว่าใครที่มาอบรมเพื่ออยากจะผ่านการทดสอบกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพโดยที่คุณเอิญเนี่ยเป็นผู้ให้การอบรมด้วย
อ่าครับ
เขาจะต้องรู้อะไรบ้างค่ะ
จริงๆใครๆก็ชงกาแฟได้แต่ว่าการชงกาแฟเป็นนั้นสำคัญกว่าตั้งจากนั้นการเตรียมตัวเนี่ยครับอาจจะเป็นเรื่องของการหาความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับกาแฟอ่าวิธีการชงขั้นตอนต่างๆเนาะว่ามีลักษณะหรือพื้นฐานยังไงที่ถูกต้องด้วยนะ
ค่ะ ใบรับรองจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ
ครับผม
ว่าเราเป็นตัวจริงของการเป็นบาริสต้ามันจะช่วยเรายังไงได้บ้าง
อ่า ช่วยได้เยอะเลยครับเพราะถามว่าจริงๆแล้วในโลกปัจจุบันเนี่ยครับใครๆก็อย่างที่บอกเนาะชงกาแฟได้แต่ถามว่าแล้วใครเป็นคนการันตีล่ะว่าสิ่งที่เราทำแบบนี้ถูกต้องจริงหรือเป็นรูปแบบของมืออาชีพจริงๆหรือเปล่าซึ่งเอิ้นมองกับกันว่าการที่สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนะครับมีการออกมาให้ใบรับรองเนี่ยในการประกอบอาชีพอย่างมืออาชีพเนี่ยทั้งผู้ประกอบการและผู้บริโภคเนี่ยครับจะได้มั่นใจว่าเราได้รับบริการแล้วก็สินค้าที่มีคุณภาพจากมืออาชีพโดยตรง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อย่าลืมค่ะถ้าเกิดว่าใครอยู่ในสายงานนี้ลองเอาตัวเองเข้าไปทดสอบดูจะเพิ่มความเป็นมืออาชีพทางด้านบาริสต้าให้กับคุณอย่างแน่นอนนะคะส่วนแพรวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวขอตัวไปชิมกาแฟฝีมือคุณเอิญก่อนเจอกันครั้งหน้ากับที่นี่มืออาชีพค่ะแพรวและคุณเอิญลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ สวัสดีครับ